สบายดีและสวัสดีจ้า คลิปนี้เนาะน้องก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดนาปกเนาะจ้ะทุกคน พาพ่อกับแม่มาไหว้พระที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งธนบุรีเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ภายในวัดแล้ว นี่นะ นี่หน้าวัด อืม เขาเอิ้นว่าวัดนาค วัดนาคปก อ่า วัดนาคปก ย่างเข้าไปเลย ถอดถอดเกิบแล้วย่างเข้า อันนี้เป็นหลอดใต้โบสถ์ อืมอยู่ใต้ดินเข้าไปได้ เข้าไปเลย เข้าไปเลยจ้า ตอนนี้ก็พาพ่อกับแม่ลงมาลอดใต้โบสถ์เนาะจ้ะ ดีแต่มาฮอดประมาณอ่าสามโมงเนาะจ้ะ สิสี่โมงแล้วเพิ่นยังบ่ทันปิดเทื่อเนาะ ก็เลยพาพ่อกับแม่ลงมาอ่าใต้โบสถ์ลอดใต้โบสถ์เนาะจ้ะ อยู่ที่วัดนาปกเนาะจ้ะ เพิ่นจะมีลอดใต้โบสถ์แล้วก็มาขอพรเนาะจ้ะ เพิ่นจะมีคาถาให้แบบเดินวนสามรอบเนาะทุกคน มาขอพรกันแล้วก็เพิ่นจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เรามาขอพรนำเด้อ อันนี้ก็พาพ่อกับแม่มาเพิ่นก็ว่าเออเฮ็ดบ่เป็นว่าซั้นเฮ็ดแนวเด้อเพิ่นว่าก็เลยเออเฮ็ดตามเพิ่นโลดย่างนำก้นเขาก็เฮ็ดตามเขาว่าซี้เนาะ เพิ่นก็อ่านหนังสือไทยเพิ่นก็ได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะจ้ะพี่น้อง สามรอบ เอาไว้ບ່ອນເກົ່າ ອືມ ອືມ ເອີ ติดอย่างนั้นล่ะ ติด ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ໂຊກແຕ່ລາບ ເຮັດຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດ ໂອ້ ຍັງວ່າລົງຕ່າງເນາະ นี่ก็มีโอกาสเนาะจ้ะได้พาพ่อกับแม่กับน้องใหม่มาอ่าไหว้พระเนาะจ้ะเฮ็ดบุญอยู่วัดนาคปกเนาะจ้ะทุกคน เพื่อมีโชคมีลาภเนาะมีโชคมีชัยโชคดีสิได้ปีหน้าพาใหม่อีพ่ออีแม่สิได้กลับมาไหว้ปู่อีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน ถ้าสมหวัง <laughs> อืมโชคดีมีพอมีเงินมีคำสิมามาตลอดแม่นบ่พ่อ
เออมีเงินมีคำมาตลอด
อืม
ให้มีโชคมีลาภ
ให้มีโชคมีลาภร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขเนาะหาเงินก็ขอให้ หาให้ได้หลายๆ
หาความมีความสุขหาเงินหาคำก็ได้
มาใหม่
อ่า
ปีหน้า
มาใหม่สิมาไหว้ปู่อีกรอบหนึ่ง <laughs> อืมสิมาตลอดเอาอีพ่อว่า
ขอวัด
<laughs>
ขอโชคขอลาภสาธุ
เออสาธุอันนี้เป็นวัดเก่าแก่หลายร้อยปีเนาะเพื่อมันสิเออฝั่งธนบุรีนี่อันนี้หลายร้อยปีนุชก็บ่บ่ฮู้ว่ามันจักปีเนาะจ้ะมีบทอันนี้เฮารอด ใส่หัวจิแข <laughs> พญานาคก็แม่นจิแข <laughs> อันนี้คือโบสถ์ที่พาพ่อกับแม่เข้าไปลอดใต้โบสถ์เนาะจ้ะทุกคนเพิ่นปิดหกโมงดีเฮามาก่อน ตอนนี้เนาะหลังจากพาพ่อกับแม่กับน้องใหม่เนาะลอดทางใต้โบสถ์แล้วสาวนุชก็พาเพิ่นมาไหว้เทิงโบสถ์เนาะจ้ะพี่น้อง มาไหว้ขอพรเนาะจ้ะจั่งใดก็มาฮอดเมืองไทยแล้วก็พาเพิ่นอ่ามาไหว้ขอพรอยู่ในวัดนาคปกเนาะจ้ะใกล้ๆกับวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะเพิ่นได้มาฮอดมาถึงแล้วก็พาเพิ่นมาไหว้ขอพรโชคดีเนาะสบายดีปีใหม่ทุกท่านเนาะจ้าเฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยเนาะจ้ามาไหว้ขอพรหลังจากไหว้ขอพรทางในโบสถ์แล้วก็พาเพิ่นมาเบิ่งอ่าพระเนาะจ้าที่เพิ่นวางให้คนที่มาเฮ็ดบุญเนาะบูชาเอาไปไว้เนาะน้องเพิ่นก็สนใจอยู่มาส่องๆเบิ่งเนาะจ้าพระที่เพิ่นวาง หลังจากนั้นก็พาพ่อกับแม่เข้ามาไหว้พระอีกทางในเนาะจ้า ความสุข คลิปนี้เนาะน้องก็พาพ่อกับแม่ย่างมาวัดนางชีเนาะจ้ะทุกคน อยู่ติดๆกับวัดอ่านาคปกเนาะจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังย่างเนาะจ้ะกำลังย่างไปวัดนางชี ทางย่างมาสะดวกสบายเนาะจ้ะพี่น้อง วัดนางชี ฮอดแล้วมาฮอดวัดนางชีแล้วเนาะจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะพาพ่อแม่เข้าไปภายในวัดเนาะจ้ะไปไหว้ขอพรกัน ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้โชคดีเนาะจ้ะ โอ้เชิญไหว้วิหารเข้ามาทางในแล้วบ่เป็นหยังถ่ายรูปทางนอกเอา <laughs> อันนี้วัดนางชี วัดที่มังกรแห่เมื่อกี้น่ะ ที่มังกรแห่ตึ้งตึ้งตึ้งที่แม่ว่าสิลุกมาเบิ่งหั้นน่ะวัดนี้ล่ะ อืมวัดนางชีเพิ่นสิมีอัน มังกรแห่ วัดนางชีพอดีมาวิหาร เพิ่นก็ปิดแล้วเนาะจ้ะเพิ่นปิดห้าโมงบ่สาวนุชมาฮอดห้าโมงเนาะจ้ะเพิ่นก็ปิดแล้วบ่ได้เข้าเนาะมีแต่เบิ่งอ่าบริเวณด้านนอกซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะพาเพิ่นมาอ่าไหว้ทางนอกแด่มาค่ำโพดเนาะวิหารเพิ่นได้ปิดก่อนเนาะกลับแล้วเดินทางกลับก่อนเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็พาพ่อกับแม่มาวัดอ่าวัดนาคปกกับวัดนางชีเนาะจ้ะสองวัดอยู่ติดๆกันเลยอ๋อ มันแรงไปใช่ไหมคะ มันเลยโค้ง <laughs> ตอนนี้ก็กำลังพาพ่อกับแม่กลับบ้านแล้วเนาะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะฝากติดตามคลิปหน้าของน้องเด้อสบายดีและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย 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 <laughs> <laughs>